คือตอนนี้มิเกลนะคะ เวลาเห็นเรากินอะไรเนี่ย ก็จะเหมือนอยากกินด้วย เพราะว่ามีอาการอย่างเช่นทำปากเหมือนเคี้ยวเหมือนเราอะอย่างเงี้ย บางทีก็มีน้ำลายออกมา ก็จะตรงกับที่คุณหมอพูดว่าถ้าลูกเราเนี่ยเริ่มมองเรากิน แล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะกิน แล้วน้ำลายก็ไหล อันนี้คือเขาน่าจะเริ่มที่จะทานข้าวได้แล้วนะคะ
ลองโชว์ให้เขาดูสิ
จริงๆมาหลายรอบแล้วแหละ แต่ว่าเมย์ไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวเมย์จะให้ดู โอ้ลูกนิดนึงลูก เกลคะ เกล นี่เกล เกล นี่เขาจะทำปาก มา มา แม่กินข้าวลูก แซ่บหลาย แกงเห็ดนะ แซ่บหลาย ทำ ทำ ทำลิ้น ทำลิ้นออกมา <laughs> นี่ก็ทำ <laughs> เหมือนกัน แสดงว่าอยากจะกินข้าวกันแล้วล่ะสิ แซ่บหลายค่ะ แซ่บหลายค่ะ เอามา เอาทำปาก ทำปาก
อร่อยนะ อ่ะ ลองดึงให้พ่อดูสิลูก ไอ้เหลืองๆ เนี่ย อันเนี้ย มิเกลเนี่ย ดึงให้พ่อดูหน่อยแล้ว จับ จับแล้วก็ดึง ให้มันมีเพลง ดึง ดึง ลองดึงดิ ดึง ดึง ดึงแรงๆ ดึงแรงๆ ดึงตึ้งเลย ดึงอีก เอ้ย เออ จับ จับแล้วก็ดึง ดึงนะครับ อ่ะ ดึง เออ แรงๆ เออ จับได้ไหม จะมีเสียงไหม อึ๊บ แบตหมดเหรอ อึ๊บ ดึง อึ๊บ อึ๊บ 1 นาทีผ่านไปจะดึงได้ไหมเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ ดึง ดึงลูก ดึง เออ โอ้ ในที่สุดก็ทำได้ นั่นแหละ ตรงนั้นน่ะเข้าไว้ดึงนะ ดึงแล้วก็จะมีเพลง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ วันนี้มาบ้านย่าหน่อย มาดูย่าหน่อย เก็บผักอะไรนะ เช้านี้ ชูก้าก็อยู่ด้วย นี่ ส่วนมังกรแล้วก็ตามเดิมนะฮะ ที่ให้นอนเล่นนะฮะ เพราะว่าผมต้องถือกล้อง อะไรแม่
วันนี้ว่าจะผัดผักอีก เมื่อวานนี้ผัดอร่อย
โอ้ นี่ มันออกเรื่อยๆ ใช่ไหมแม่
ออกเรื่อยๆ เราตัดแล้วมันก็เกิดขึ้นใหม่
เป็นต้นแบบสำหรับลูกๆ นะฮะ FC นี่
แล้วลูกๆ ปลูกไหม
ปริญญาชีวิต
เมย์บอกว่าแล้วลูกๆ ปลูกไหม อ๋อ ลูกๆ ก็อาศัยคุณแม่นะฮะ
เมื่อวานนี้มีมันแก้วนึ่งเสร็จแล้ว เราก็มาฝานฝาน ก็ไปลองแล้วก็เอาผักทับลงอีกที มันก็จะหวานอร่อย
ผักเรามีเยอะนะ FC
ผักนี้เอาไปลวกกับน้ำพริก
นั่นไหน
เราต้องนี่มันแก่เราก็เอาดอกออก มันถึงจะไม่คันคอ
อ๋อ โอ้ เก็บแป๊บๆ จุดเดียวก็ได้แล้วหนึ่ง
นี่ผักไอ้ที่นี่แม่ก็จะเอาไปสักสามก้าน
หนึ่งถ้วยแล้ว
เอาก้านที่มันออกก่อน มันแก่จะแก่เรากินไปก่อน
เออ
เอาก้านเล็กไว้แล้วก็กินทีหลัง
อันนี้ผักขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่าย เวลาเราผัดแล้วเราก็เอาไปรองก้นจานให้มันกลิ่นหอมฉุนขึ้น
ครับ มีบ้านแล้วแบบว่ามีพื้นที่สัก 150 ตารางวาเนี่ย มันใช้ชีวิตแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงไหม
อยู่ในได้เบ็ดเสร็จหมดเลย
เบ็ดเสร็จหมดเลย มี
จะทำสระเลี้ยงปลาก็ได้ แล้วก็ทำสวน ทำสวนแอ้มๆ ไปก็ได้
ขนาดเล็กใช่ไหม แต่เราก็ต้องมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะแม่ ผมว่า
ก็มีต้นไม้ใหญ่พอคุมให้มันได้อากาศ
นี่นะฮะ
ยิ่งตัดยิ่งเกิดนะ
ยิ่งตัดยิ่งเกิด
ทางโน้น ทางโน้นยอดใหญ่ นี่ เดียวเต็มตะกร้าเลย
โอ้ กระดิกขา
โอ้
ชิวๆ มาดูคุณย่าเก็บผักนะเนี่ย ผมก็จะหันให้เขาดูนะว่าเราทำอะไรอยู่
เกิดขึ้น
นี่ผักกวางตุ้งนะฮะ
กากวางตุ้งผัดอร่อย
โอ้ ล้วงมือล้วงเข้าไปแล้วก็หยิบมะเขือออกมา
ให้มันถูกแดด แสงแดดมั่ง
ใครที่ชอบทานมะเขือเช้า
ๆ สวยนะ
นี่ นี่สวยฮะ
ผัด หั่นใส่ผัก
เอาไปผัดใช่ไหมแม่
ผัดเปรี้ยวก็ได้ ผัดเปรี้ยวหวาน
นี่นะฮะ FC เอาไปผัด มังกร ลูก
ทำแค่นี้เราก็อยู่ได้แล้ว
มันยากไหมแม่
ไม่ยาก ง่ายมากเลยสำหรับแม่ นี่แหละ ไม่ใช่ว่าได้สวนอย่างเดียวเลย ได้ความสุขไปด้วย ราบรื่น มองแล้วมีความสุขมาก มองไป เห็นไหมล่ะ 3-4 เดือนนี้ก็ได้ขนาดนี้แล้ว แล้วอีกหน่อยต้นไม้ยืนต้นประเภทพวกมะกรูด พวกไอ้ขนุน พวกอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมา นี่ที่ไหน นี่สิเคยมีบ่เนี่ย คนทุกมื้อมีแต่แล่น
โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ FC วันนี้เนี่ย มาดูสวนผักย่าหน่อย
ผัดเมื่อวานนี้อร่อย
อร่อย ใช่
เลยเอาอีก เบิ้ลอีกวันนี้
เนี่ยนะฮะ แม่บอกว่าปลูกแค่ 3 เดือนก็สามารถที่จะกินได้ตลอดเรื่อยๆ
นี่ ไปตลาดซื้อหลายตังค์แล้วเนี่ย ก็อยากให้ลูกๆ หลานๆ ของย่าหน่อย ซึมซับประเภทเข้าสวนทำกับข้าว เพื่อความอยู่รอดทางออก
เห็นย่าเนาะ
เขาก็จะได้รู้ว่าพื้นฐานพื้นเพปู่ย่าตายาย
เป็นยังไงเนาะ
ทำมาหากินยังไง จะได้รู้ซึมซับในหัวสมองเขานั่นแหละ เนาะ
ครับ โอเค
เด็กๆ มันจำได้เด้
ใช่
โตขึ้นมามันจำได้เหมือนแม่นี่แหละ พ่อแม่พาทำอะไรก็ทำตาม เพื่อความอยู่รอดของเรา
ไปมังกร เดี๋ยวเราไปดูว่าย่าหน่อยได้ผักอะไรบ้างนะลูกนะ
ปู่สำว่าอร่อยมาก เมื่อวานนี้ไม่ได้เอาเยอะ วันนี้เอาเยอะเลย เผื่อแบ่งเมเดย์ด้วย
แม่ก็แบ่งอยู่เมื่อวาน
เออ นี่คือผักกาดกวางตุ้งนั้น
ครับ
จะมาผัด ผัดเยอะเลยวันนี้
ผักกวางตุ้ง
นี่ของสวนย่าหน่อย
เก็บไป
ย่าหน่อยภูมิใจมาก
แป๊บเดียว
ขึ้นฉ่าย เวลาเราผัดแล้วเราก็หั่นล้างแล้วก็เราไปรองจานแล้วก็เอาผักพวกนี้ทับอีก
อ๋อ
จะหอมฉุนขึ้นมา
มีมะเขือ
มะเขือ เมื่อวานนี้ก็เอาสามลูก วันนี้เอาห้าลูกนะคะ แต่ตำน้ำพริกด้วย
นี่เรียบร้อยมื้อเช้าวันนี้
แม่นึ่งสุกแล้ว
ครับ
แม่ก็จะมาหั่นหั่นหั่นแล้วไปรองจานแล้วก็เอาผักไปทับอีกทีนึง เอามากินกับข้าวเจ้า จะประมาณนี้จ้า ครับ อะไรคะ <laughs> อยากให้ย่าหยอกว่ะ
อยากให้ย่าหยอก
เอ้ย คนเก่ง คนเก่ง <laughs> คนเก่ง เออ อารมณ์ดี หลานย่า เออ ทุกครับ ทุก
ครับ ทุกครับ โอ้
ทุกครับ
สวัสดีคุณย่าบอก
เก่งมากเลย
ยังไม่ได้สวัสดีคุณย่าเลย
ทุกครับ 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 อยากกินนมเหรอจ๊ะ
น่าจะใช่ไหม
ถ้าถึงเวลาเพิ่นอยากเพิ่นจะทุกครับโลด ทุกครับ ทุกครับ
อ่ะ ให้แม่ อ่ะ จะกินนมเหรอลูก อ่ะ
อ่ะ ทุกครับ ทุกครับก่อนครับ ทุกครับ
ทุกครับ
ครับ ทุกครับก่อน <laughs> เห็นแล้วว่าให้กิน ครับ เออ เก่งมาก เก่งมาก
กินนม อยากกินนม ก็วันนี้นะฮะ FC ก็พาลูกๆหลานๆเนี่ยมาหาย่าหน่อย
อารมณ์ดี มาชมสวนกับย่าทุกวันนะ
มาดูสวน แล้วก็มีผัก
ทำอาหารเนาะ เอ้ย มังกรอารมณ์ดี ครับ เก่งมาก ทุกครับ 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 <laughs> จ๊ะเอ๋ ครับ เนาะ เออ อารมณ์ดี เพิ่นว่ามันสิมีดนตรีเด้ เพิ่นมักดนตรีเด้นั่น นะ นะ มักร้องเพลงคือปู่บ่
ชอบร้องเพลงไหมลูก
ชอบร้องเพลงอยู่ขาเพิ่นอยู่
ตึงกระดึงตึงดึงตึงดึง
ตึงตึงตึง
ได้ดอกแค
ดอกแคจากไหนครับคุณพ่อ
จากนาแหละ
โอ้
เอาเล็ก เอานิดเดียว ปกติก็จะเป็นมาก เอานิดเดียว
โอ้ นี่เช้านี้เราไม่ต้องซื้ออะไรเลยเนี่ย
ต้องมีไข่ด้วย
อ๋อ มีแต่มีไข่กับเฮลซ์บลูบอย
เอาไว้กิน
คุณปู่เพิ่งมานะครับ
ปู่เพิ่งมา ทุครับ เนี่ย มาก่อน ทุครับ
ครับปู่หน่อย
ทุครับ ทุครับ ทุครับเนาะ ทุครับ เนี่ย
ทุครับ ทุครับ โอ้
โอ้ คนเก่ง
ครับ
หายดีแล้วเหรอ กำลังเก่ง
สวัสดีครับคุณปู่
ดีครับ เนี่ย ทุครับ บอก เนี่ย คุณปู่เพิ่งมาจากนาเลย บางวันก็ได้ปลา บางวันก็ไม่มีก็ได้ไข่ ผักพืชสวนครัวนะ ครับ วันไหนจะโกนผมนะ
ครับ
เออ วันไหนมังกรจะโกนผม เนี่ย ที่แต่คนต่างตรงมิเกว่าคิ้วสวย คิ้วมังกรก็สวยอยู่นะครับว่ะ
ว่าไอ้ผัดอร่อยก็เลยจะทำให้กินอีก
อ๋อ ผัดอร่อยก็เดี๋ยวนี้ก็เอาไข่ใส่
ผัดใส่ข้าวดาวด้วย
เอาไข่เจียวใส่กัน
เจ้า
โอ้ มาแล้ว เมนูสุดพิเศษของคุณแม่ นี่นะฮะ
อาหารจานเด็ด
อาหารจานเด็ด